สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับกับพายสำลีช้างน้อยเมืองไทยครับ วันนี้วันจันทร์ ที่ยี่สิบสาม นะครับ ก็ ไม่ได้ไปทำงานครับวันนี้ช่วงเช้าไป เปลี่ยนยาง รถกระบะมาครับ รถกระบะยางแตกมาหลายวันแล้ว <laughs> นะครับยางแตกตั้งแต่ไป ตั้งแต่ก่อนงานนะครับตั้งแต่นู่นน่ะตั้งแต่ไปตีเปลือกไม้กลับมาแล้วนะครับ ยางแตกก็ทิ้งไว้บ้านหลานนะครับ วันนี้เพิ่งจะว่างนะครับไปงานไปนู่นไปนี่ไปนั่นหลายวันแล้วครับเพิ่งจะว่าง ก็เลยเอายางไปใส่ ก็ยังไม่ได้เอากลับครับยางใส่ก็ยังจอดอยู่บ้านหลานนั่นแหละ นะครับ ทีนี้ เอ่อ ยางแตกกระบะยางแตกแล้วก็มาพ่วงยางแตกที่เปลี่ยนยางนะครับ กันเนี่ยเอาไว้ตัดหญ้านี่แหละครับ ไว้ตัดหญ้าให้สำลีนี่แหละ นะครับเพราะว่า ยังไงแตกก็ อย่าให้มอไซค์อย่าให้รถพ่วงแตกแล้วกันครับ รถพ่วงต้องรีบทำเพราะว่ามันต้องใช้เข็นหญ้า มากกว่ารถกระบะครับใช้มากกว่ากระบะกระบะไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็วันนี้นะครับ เอฟ ซี Bu reerum พี่เรียม นะครับพี่เรียมก็บอกว่า ถ้าเขาซื้อควายได้นะครับถ้าเขาซื้อควายได้ควายงามควายสวยครับถ้าเขาซื้อควายงามได้ เขาบอกว่าสำลีถ้าพ่อซื้อควายได้นะเดี๋ยวพ่อจะซื้อนมมาให้นะครับ แกก็ซื้อมาให้สองแพ็คนะครับ แกก็ซื้อมาให้สองแพ็ค ก็จัดการให้แกก็ป้อนสำลีเองแล้วแหละแกป้อนไปแล้วสามสามกล่องนะครับ สามกล่องก็น่าจะได้ลิตรนะครับ เปิดจากกล่องใส่ขวดน้ำนะครับ ตอนที่แกมาก็ไม่ได้ถ่ายแล้วครับเพราะว่า พะวงเดี๋ยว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 จะไม่เหมาะ เราจับช้างให้แกป้อนด้วยจับสำลีให้แกป้อนด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมัวว่ามัวห่วงแต่โทรศัพท์ ถ่ายนะครับไม่ ไม่ดูแลความปลอดภัยนะครับก็เลยไม่ได้ถ่าย ก็ขอบคุณพี่เรียมไว้ในโอกาสนี้นะครับผม เอฟ ซี Bu reerum นะครับ แกมาบ้าน นะครับมาดูควายมาล้อมลวด นะครับแกก็เลยแวะมาหาสำลีนะครับซื้อนมมาฝาก สำลีก็กินหญ้าอยู่บ้านพักผ่อนอยู่บ้านวันนึงครับวันนี้ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวต้องเอาแม็กไปซ่อมต่อครับล้อแม็ก ล้อแม็กมันแตกครับไม่รู้ว่าจะซ่อมได้ไหมเดี๋ยวก็ลองไปซ่อมนะครับ เดี๋ยวลองเอาไปซ่อมซะ ได้ของดีซะแล้วก็แล้วกันครับ แล้วมันไม่ดีเดี๋ยวมันก็ทำให้ยางแล้วอ่อนไปเรื่อยๆ นี่ครับเดี๋ยวให้ดู ว่าเราแม็ก เนี่ยรอรถกระบะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มันแตกนะครับเนี่ย มันแตกอย่างเงี้ยครับ อีเขียวนั่นแหละครับที่ไม่หลายๆท่านอาจจะเห็นคลิปแต่ไม่เห็นอีเขียวหลายวันเนาะ ปกติเราเห็นคลิปก็จะมีอีเขียวมีกระบะจอดอยู่นะครับ นั่นแหละครับหลายวันแล้ว น่าจะเป็นครึ่งเดือนแล้วเกือบครึ่งเดือน เดี๋ยวซ่อมแม็กเดี๋ยวจะได้ใส่ยาง จะได้มาวิ่ง ผูกโซ่ยาว ให้เดินเล่นได้นะครับ เดี๋ยวเดินเล่นไปเดินเล่นมานะครับ ท้องได้ไม่อืดไม่เฟ้อนะครับได้เดินย่อยบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็อยู่คู่กับสำลีวันนี้ครับ ถ้าอยู่บ้านอยู่กับเอ่ออยู่บ้านอยู่สำลีอยู่กับชาลี นะครับ ถ้าไปที่ทำงานสำลีจะอยู่กับบลูด้านะครับ ชาลีจะอยู่บ้านประจำครับ เพราะว่ายังไม่ได้ฝึกขี่ยังไม่ได้ฝึกรับแขกครับ เดี๋ยวน่าจะได้แล้วครับเดี๋ยวถ้า ถ้าขายบูด้าได้นะครับขายบูด้าได้ชาลีก็ต้องไปทำงานแทนนะครับ นะบูด้าก็ บอกขายไว้แหละ นะครับ บูด้าเดี๋ยวขายบูด้าได้แล้วก็เอาชาลีเอาชาลีไปทำแทน นะครับ หรือว่าถ้าขายชาลีได้บูด้าก็ยังอยู่นะครับ เผื่อ บอกขายไว้ตวง บอกขายไว้ แสนหนึ่งครับแล้วเอาตังไป ใช้หนี้เขานะครับ เอาตังไปใช้หนี้เขา ก็ถ้ายังขายไม่ได้บูด้าคงต้องไปหาที่ผสมครับช่วงเนี้ยเพราะว่า อยู่มาปีนึงแล้วตอนแรกนึกว่าท้องครับบูด้านึกว่าท้องนึกว่าผสมติดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวไปผสมนะครับปีนึงเราก็จะได้มีลูกมาไว้ดูนะครับ ค่าผสมก็เป็นหมื่นครับค่าผสม ค่าผสมค่าฝากคอก สองหมื่นกว่า ผสมม้าทิ้งนะครับ <laughs> นี่ครับผสมม้าทิ้งก็สองหมื่นสองหมื่นกว่ากับสามหมื่นกัน นะครับแล้วแต่ว่า ผสมพ่อไหนนะครับค่าผสมก็หมื่นหนึ่งแล้วครับ ค่าฝากคอกอีกวันละสองร้อย ก็ประมาณเดือนหนึ่ง หกพัน ค่ารถวิ่งไปวิ่งมา สี่ขา อยู่ประมาณสี่พัน น่าจะมีสองหมื่น ถ้าผสมช้างนี่เป็นแสนนะครับ เห็นเดี๋ยวก็ดูคลิป ขวานเสือแหละครับขวานเสือขวานสิงห์อะไร ที่รุ่นเอาแม่ไพบูลย์ไปผสมกับ หนุ่มสุรินทร์สมัยก่อนเนี่ยครับก็ดูติดตามดูเออ อย่างว่าค่าผสมช้างเขาก็แพงนะครับเนาะแสนกว่า นะครับแต่ก็ได้ลูกช้างนะครับ แต่ถ้าอยู่ทางปางกาญจนบุรีนี่ดีนะครับเพราะว่า เราผูกแล้วก็ช้างป่ามาผสมเลยแน่นอนครับจบ นะครับ ที่ไป ที่ไปดูปางช้างวันนั้นนะครับที่ไปดูเพิ่มทรัพย์มา ที่ไปดูเพิ่มทรัพย์ที่กาญจนบุรีที่ไปรับกลับครับ ควานที่เลี้ยงที่นู่นเขาก็เล่าให้ฟัง ก็มันมามันมาแทงตัวผู้ครับแล้วมันก็ข่มขืนตัวเมีย นะครับช้างป่าที่กาญจนบุรีก็ดีนะครับ เราก็จะได้ลูกช้างโดยที่ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ประหยัดประหยัดไปเป็นแสนนะครับได้ลูกช้าง เชือกนึงประหยัดแสนนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเราผสมอยู่บ้านเราก็อย่างที่บอกครับที่ที่ฟังมาจากทาง คลิป พี่เสือพี่สิงห์นะควานเสือควานสิงห์ที่แกเล่าให้ฟัง ตอนที่น้าเชษฐ์ยังอยู่ เขาผสมกันเป็นแสนนะครับ แต่ของเราสำลีเรายังหาสาวผสมไม่ได้เลย นะครับ เราอาจจะต้องเปิดรับผสมนะครับ เผื่อจะได้สักปีละสองสามแม่นะครับ ได้ปีละสองสามแม่เราก็ มีรายได้แหละ <laughs> พอรองานแห่สำลีงานแห่ไม่มีเขาเลยครับ งานแห่ไม่มีเรายังไม่ดังครับยังไม่มีใครติดต่องาน นะครับ ถ้ามีเดือนหน้าวันที่สามที่สี่นะครับ คุมบ้านเพชรกาฬสินธุ์นะครับเราก็จะได้ไป โชว์ตัวกันนะครับ ได้สัปดาห์ละงานก็ยังดีครับผม สัปดาห์ละงานสองงานนะ ก็อยู่ได้ ได้พอมีรายได้ ได้โชว์ตัว ได้หาอะไรกินนอกบ้านด้วยนะครับ นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับคลิปนี้ก็เป็นการขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เรียม Bu reerum นะครับ ที่พี่เรียมแกบอกว่า ถ้าซื้อควายชุดนี้ได้นะครับแกจะเอานมมาให้สำลีนะครับ แกก็ลางานนะครับลางาน แกทำงานอยู่กรุงเทพนะครับ จะลางาน มาหา นะครับ แวะมาหาตอนแรกแกจะขอเลขบัญชี นะครับจะโอนนะครับ ผมก็บอกแกไปแล้วแหละแต่สุดท้ายแกก็มาด้วยตัวเองนะครับ ขอขอบคุณนะครับ สำหรับ พี่เรียม Bu reerum นะครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับลูกสำลีขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ